ถ้าพูดถึงอาหารที่กินง่ายๆ หาซื้อสะดวก ขั้นตอนในการทำไม่ยุ่งยาก บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็น่าจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกของใครหลายๆคน เพียงแค่ฉีกซอง ใส่ชาม เติมน้ำร้อนลงไป แล้วรอถึง 3-5 นาที ก็พร้อมรับประทาน วันนี้ช่องหยิบมาเล่าจะพาทุกคนไปรู้จักกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ถ้าหากชอบคลิปนี้รบกวนกดไลค์ กดติดตามให้ช่องหยิบมาเล่าด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วมารับชมกันได้เลย บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ผลิตที่ประเทศญี่ปุ่นในปี 1958 หรือ 10 ปีให้หลังจากที่ญี่ปุ่นพ่ายแพ้ในสงครามโลกครั้งที่ 2 เป็นช่วงเวลาเดียวกับที่ทีวีได้ถูกคิดค้นขึ้นมา เป็นสื่อใหม่ที่ทำให้ผู้คนสนใจในราเมงไก่ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยี่ห้อแรกของโลก ผู้คิดค้นก็คือโมโมฟุกุอันโดะ คิดวิธีทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปด้วยการเติมน้ำร้อนลงไปในชามที่ใส่บะหมี่เอาไว้ รอเส้นคลายตัวจนนิ่ม จึงพร้อมรับประทาน ด้วยวิธีการทำที่ง่ายเพียง 3-5 นาที ราเมงไก่จึงถูกขนานนามว่าราเมงวิเศษ จนกลายเป็นอาหารยอดฮิตไปเลยทันที จนเกิดสมาคมอุตสาหกรรมอาหารสะดวกซื้อที่ญี่ปุ่น ในปี 1964 ด้วยความที่ความต้องการสูงขึ้น สมาคมรักษาคุณภาพของผลิตภัณฑ์ โดยการใช้มาตรฐานการเกษตรญี่ปุ่น และได้กำหนดให้มีการแสดงวันที่ผลิต เพื่อให้เป็นมิตรต่อผู้บริโภคมากขึ้น ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็ได้มีหลากหลายรส และได้เปิดตัวเข้าสู่ตลาดนั่นเอง และในปี 1971 บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบถ้วยได้ถูกวางขาย ความแตกต่างของแบบธรรมดาและแบบถ้วยคือ แบบถ้วยถูกบรรจุไว้ในโฟมภาชนะ พร้อมกับเครื่องปรุงรสแห้งแช่แข็ง เช่นกุ้ง หมู ไข่ และผัก เป็นการเปิดตัวบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบใหม่อย่างสมบูรณ์แบบ และก็เป็นการปฏิวัติอุตสาหกรรมอาหารแปรรูปอีกด้วย บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแพร่กระจายไปจากในเอเชียไปยังในอเมริกาและยุโรป ได้รับการยอมรับไปทั่วโลก เป็นสินค้าที่เพิ่มรายได้ให้กับประเทศที่กำลังพัฒนาในช่วงปี 1990 ความต้องการในบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจากทั่วโลกมีเพิ่มขึ้นอย่างมากมากถึง 10,000 ล้านซองในปี 1990 และอีก 50,000 ล้านซองในปี 2001 และเกิน 100,000 ล้านซองในปี 2012 เป็นผลมาจากที่โมโมฟุกุอันโดะตั้งหลักการไว้ 5 ข้อ นั่นก็คือ ราคา ความสะดวกสบาย ความปลอดภัย สุขอนามัย อายุการเก็บรักษาที่ยาวนาน และจุดเด่นของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็คือ จะมีการทำรสชาติแบบที่คนในแต่ละประเทศชื่นชอบ และยังมีการคิดค้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเพื่อสุขภาพ ที่มีเส้นใยอาหารและคอลลาเจน มีแคลอรี่ต่ำและโซเดียมต่ำอีกต่างหาก การเติบโตของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป โมโมฟุกุกังวลว่าการแข่งขันที่สูงขึ้นจะทำให้เกิดปัญหาด้านคุณภาพ โมโมฟุกุเสนอการจัดตั้งสมาคมอุตสาหกรรมระดับโลก เป็นเวทีสำหรับความปลอดภัยในอาหารให้กับผู้ผลิตราเมงนานาชาติ จึงได้เกิดการประชุมครั้งแรกขึ้นที่โตเกียวในปี 1997 มีผู้ผลิตและสมาคมอุตสาหกรรมเข้าร่วมประชุม เพื่อวัตถุประสงค์ในการปรับปรุงคุณภาพ และได้ริเริ่มมาตรฐานสำหรับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป และถูกนำมาใช้ในปี 2006 นั่นเอง ในปี 2007 สมาคมอุตสาหกรรมระดับโลกได้ทำการเปลี่ยนแปลงองค์กรเพื่อรองรับสมาชิกที่เพิ่มขึ้น ผู้ผลิตบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรวมถึงบริษัทในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องจากทั่วโลก จึงถือโอกาสเปลี่ยนชื่อเป็นสมาคมบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปโลก หรือที่เรียกกันว่า วีนา และในปี 2005 ราเมงอวกาศกลายเป็นที่พูดถึงเป็นอย่างมาก เนื่องจากบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่พัฒนาร่วมกับสำนักงานสำรวจอวกาศญี่ปุ่น ถูกนำขึ้นกระสวยอวกาศ โดยใส่ภาชนะสุญญากาศที่อ่อนนุ่ม เพื่อปกป้องไม่ให้กระจายตัวในสภาพแวดล้อมไร้แรงโน้มถ่วง และนั่นก็ถือเป็นก้าวสำคัญของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปในรูปแบบอนาคต ที่ได้เกิดการพัฒนาขึ้นนั่นเอง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันในคลิปนี้ได้เลยนะครับ หากชอบคลิปนี้ รบกวนฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องหยิบมาเล่าด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสาระต่างๆ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณครับ